อินาทานัง ทุกขังโลเก การมีหนี้เป็นทุกข์ในโลก น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ไลฟ์สาระชาแนลนำพาท่านผู้ฟังมารับฟังเรื่องราวดีๆในหัวข้อมีกันทุกคนทุกเพราะมีหนี้ 10 วิธีรับมือกับการเป็นหนี้ท่านผู้ฟังครับจากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจปัจจุบันที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 หลายบริษัทต้องปิดกิจการหลายคนต้องตกงานเกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจเป็นวงกว้างจากที่ประชาชนส่วนใหญ่มีปัญหาหนี้สินเดิมอยู่แล้วก็ยิ่งเพิ่มพูนปัญหาทางด้านการเงินให้หนักขึ้นไปบางรายเมื่อหาทางออกไม่ได้ถึงกับฆ่าตัวตายเพื่อหนีปัญหาด้านหนี้สินส่วนพนักงานที่เคยมีรายได้ประจำก็ต้องเผชิญกับรายได้ที่ขาดหายไปจากการตกงานต้องพยายามปรับตัวเพื่อหารายได้เข้ามาเลี้ยงครอบครัวบางรายที่ไม่เคยมีเงินออมหรือมีเงินน้อยก็เดือดร้อนมากกว่ารายที่มีเงินออมและรู้จักประหยัดบางรายต้องไปกู้หนี้ยืมสินยิ่งเป็นการก่อปัญหาและเพิ่มภาระดอกเบี้ยซึ่งผู้ให้กู้ก็คิดดอกเบี้ยในอัตราที่สูงมากยิ่งถ้าเป็นการกู้นอกระบบดอกเบี้ยยิ่งสูงปัญหายิ่งหนักส่งผลให้ปัญหาหนี้สินในครัวเรือนของประเทศที่ย่ำแย่อยู่แล้วมีหนี้สินสูงอยู่แล้วให้ยิ่งสูงขึ้นไปอย่างต่อเนื่องท่านผู้ฟังครับเวลาที่เราเป็นหนี้เชื่อว่าจำนวนไม่น้อยไม่ได้คิดว่าตนเองเป็นหนี้เฉพาะตัวหรือด้านเงินทองแต่ใจก็เป็นหนี้ไปด้วยใจเป็นหนี้ก็คือการเอาอารมณ์ความรู้สึกเข้าไปผูกพันกับการอยู่ในสถานะการเป็นลูกหนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เหมือนไม่มีอิสระในชีวิตใครสักคนที่มีอำนาจในการจัดการเราได้เพราะไปเอาของของเขามาจึงไม่มีความเป็นตัวของตัวเองหลายคนพานนอนก่ายหน้าผากคิดมากจนเป็นคนวิตกกังวล โรคซึมเศร้าถามหา ความกังวลของคนที่มีหนี้ ให้เงินเป็นตัวกำหนดความสุขความทุกข์ตามมานั้น ก็บั่นทอนความสุขของเรา ทั้งที่หนี้เรื่องไม่ใหญ่อย่างที่คิดท่านผู้ฟังครับหลายคนเป็นหนี้ แล้วเราจะรับมือกับการเป็นหนี้อย่างไร 10 วิธีกับการรับมือการเป็นหนี้ ประการที่หนึ่งมองโลกในแง่ดีให้มาก คิดว่าการที่มีหนี้มีสินนั้นเพื่อการพัฒนาพิสูจน์ความสามารถในการบริหารจัดการเงิน แต่ก็ห้ามคิดว่าพัฒนามากเกินไปจนกลายเป็นเรื่องฟุ่มเฟือย ไม่รู้จักพอ ที่แย่คือคิดเอาเงินในอนาคตมาใช้ โดยไม่รู้จักการบริหารจัดการให้ดี อย่างนี้ก็เป็นหนี้หัวโต ประการที่สองอย่าเป็นคนรักษาหน้ามาก บางคนมองการเป็นหนี้คนอื่น เป็นการบอกว่าเราด้อย ไม่มีเงิน ไม่มีทรัพย์สมบัติ ทนไม่ได้ที่ต้องเป็นหนี้ ก็เลยไม่กล้าลงทุนทำอะไร หรือยอมไปหาเงินมาจากที่อื่นๆ ที่ไม่เหมาะสมแทน เช่นการพนัน การเสี่ยงโชค ยอมขายเนื้อขายตัว ขายศักดิ์ศรีแลกเงิน แย่กว่าการเป็นหนี้สถาบันการเงินเสียอีก ประการที่สามมองว่าการมีหนี้สินก็เพื่อการฝึกควบคุมตนเอง และฝึกการบริหารจัดการเรื่องเงินเรื่องทองให้ได้ ถ้าทำได้ฝ่าฟันได้ จะเป็นผู้มีประสบการณ์แกร่งขึ้น ประการที่สี่บอกตัวเองเสมอว่าคนที่เครียดควรเป็นเจ้าหนี้ อย่ามองแค่ว่าเจ้าหนี้มีความสุขจากการได้ดอกเบี้ยเงินกู้จากเรา มีเจ้าหนี้จำนวนมากก็ขาดทุนไปไม่น้อย ซึ่งควรจะช่วยกันทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้ เพื่อให้เกิดความพึงพอใจทั้งสองฝ่าย อย่าเอารัดเอาเปรียบกัน ประการที่ห้าเผื่อใจสำหรับการใช้หนี้ไม่ได้ อาจต้องยอมขายหรือเสียอะไรบางอย่างไป เพื่อให้การบริหารจัดการหนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่าเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบยึดติดกับวัตถุมากเกินไป ประการที่ 6 ผู้ไม่มีทรัพย์สินอะไรให้ขายชดใช้ อย่าลืมทรัพย์สินทางปัญญาต้องพยายามหาออกมาใช้ให้มากที่สุด เชื่อว่าไม่มีทรัพย์ใดจะมีค่ามากไปกว่าปัญญาของเราเอง ประการที่ 7 คิดหาทางเลือกอื่นๆไว้ เมื่อหนี้มีปัญหา อย่าคิดสั้นๆ อย่าลืมว่าปัญหามักจะมีทางออกสำหรับผู้ที่ฝึกคิดเสมอ ประการที่ 8 การเป็นหนี้ในแง่ดีคือ คุณยังเป็นคนที่มีเครดิตอยู่ อย่างไรก็ตาม ถ้าขอใครแล้วเขาไม่ให้ยืม ก็กลับมาทบทวนบอกตัวเองว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อย่าไปหวังว่าใครจะมาช่วยเรา ถ้าเรายังไม่เริ่มต้น คิดจะช่วยเหลือตนเอง ประการที่ 9 ฝึกตนเองมุ่งมั่นในการทำงานไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดเรื่องการเป็นหนี้อยู่ในสมองให้มากนัก มีความรับผิดชอบต่อชีวิตและหนี้สิน เมื่อนั้นจะรู้สึกมีความสุขมาก และจะภูมิใจ ที่เราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบที่ดี ให้ชมตัวเองบ่อยๆได้ ประการที่ 10 ถ้าโดนเจ้าหนี้ทวงอยู่เรื่อยๆ ใช้วิธีการเจรจาต่อรอง แสดงความจริงใจว่าจะผ่อนส่งให้ ถ้าเขาอยากได้มากกว่าที่เราสามารถให้ได้ ก็ตอบไปตรงๆว่าไม่สามารถทำให้ได้ในเวลานั้น แต่จะพยายามหามาให้ เพราะเขาเองก็กลัวจะไม่ได้เหมือนกัน ท่านผู้ฟังครับองค์พระประถมสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากจะทรงตรัสถึงความทุกข์ของคนเป็นหนี้ไว้ ก็ยังให้หลักธรรมในการบริหารจัดการหนี้สิน และหลักธรรมในการรักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้ ลองมาติดตามรับฟังกันครับ หลักธรรมที่ปรากฏในพระไตรปิฎก หลักธรรมนี้เป็นที่กล่าวขวัญว่าเป็นหัวใจเศรษฐีเลยทีเดียว ประกอบด้วยหลักธรรม 4 ประการ ที่เมื่อนำไปปฏิบัติแล้ว จะทำให้เกิดประโยชน์ในปัจจุบันทันที เห็นผลจริง มีความสุขในชาตินี้ เป็นเศรษฐีได้เลย ให้ท่านผู้ฟังจำคำสั้นๆให้ขึ้นใจ นั่นคือ อุอากะสะ หลักธรรมที่ทำแล้วจะเกิดอานิสงส์มากมาย ข้อที่หนึ่ง อุมาจากคำว่าอุฏฐานสัมปทา คือการหาทรัพย์เป็น มีความขยันหมั่นเพียร มีฉันทะคือความพอใจ ไม่เกียจคร้านการงาน มีสติปัญญา มีความรู้ในสิ่งที่ทำ ใส่ใจในอาชีพการงาน รักในอาชีพของตน หมั่นศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ เป็นผู้มีความรู้ดี ย่อมมีปัญญาในการหาทรัพย์ได้ ข้อที่สอง อามาจากคำว่า อารักขสัมปทา คือเก็บรักษาทรัพย์ให้เป็น ต้องสร้างนิสัย แบ่งออมก่อนใช้ เสมือนคือต้องเก็บก่อน เหลือเท่าไรก็ใช้เท่านั้น ไม่ใช่มีรายได้เท่าไรใช้หมด มี 1,000 ใช้ 1,000 หามาได้ก็ไม่พอ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นหาเท่าไรก็ไม่พอใช้ อย่าคิดว่าเงินน้อย รายได้น้อย แล้วไม่ต้องเก็บ วิธีการเก็บก่อนใช้นี้จะช่วยทำให้เรารู้จักคุณค่าของเงิน รู้จักการวางแผนว่าเงินที่เหลือจากการออมนี้ อะไรควรจ่ายก่อน อะไรควรจ่ายทีหลัง การเก็บก็ต้องมีปัญญาในการเก็บไม่ให้ถูกลักขโมย หรือควรจะนำเงินที่ออมได้นี้ไปลงทุนอย่างปลอดภัย ข้อที่สามมาจากคำว่ากะ กัลยาณมิตร คือการคบคนดีเป็นเพื่อน ไม่คบคิดคนชั่ว มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลทั่วไป ตั้งตนเป็นคนดีคบหาคนดี ถ้าคนรอบข้างกายเรามีแต่คนดี ก็เชื่อว่าเราจะเป็นคนดีเช่นเดียวกัน ซึ่งการมีมิตรสหายที่ดี ก็ย่อมชักชวนทำแต่ความดี ข้อที่สี่สะมาจากคำว่า สมชีวิตา คือใช้ทรัพย์เป็น อยู่อย่างพอเพียง รู้จักใช้ทรัพย์ที่หามาได้ตามกำลังของตน ไม่ฟุ่มเฟือย รู้จักประมาณตน ถ้ามีเงินน้อยก็ใช้น้อย ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินมา ไม่มือใหญ่ใจหนา ต้องคิดเสมอว่ารายได้ของเราต้องมากกว่ารายจ่ายเสมอ ถ้ารายได้น้อยก็ต้องจ่ายให้น้อย ไม่ใช่ว่าเห็นคนอื่นมีอะไร แล้วเราก็ต้องมีอย่างเขาบ้าง จำไว้ว่าไม่ต้องอวดรวย ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ หัวใจเศรษฐี ที่องค์พระประถมสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงให้ไว้ตั้งแต่ครั้นพุทธกาลนานกว่า 2,600 ปีแล้ว ยังสามารถใช้ได้ดีจนถึงปัจจุบัน เมื่อปฏิบัติได้ครบทั้งสี่ข้อ ประโยชน์จะเกิดขึ้นในปัจจุบัน ทำให้บุคคลนั้นมีสติปัญญาในการหาทรัพย์ การออม การใช้จ่ายเงิน ไม่ใช้จ่ายเกินกว่าที่หาได้ ย่อมต้องเป็นเศรษฐีในเร็ววันอย่างแน่นอน ขยันหา รักษาดี มีกัลยาณมิตร ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ฝากทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวดีๆ เหล่านี้ เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ